วันนี้ Wat Cafe นะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูสูตรวิธีการชงชากระท่อมรสชาติต่างๆนะคะ สูตรชากระท่อม original วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีน้ำชากระท่อมนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ เราก็นำน้ำเชื่อมเทลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็คนส่วนผสมนะคะ ให้ละลายเข้ากันได้เลยค่ะ เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันแล้วนะคะ ก็เทใส่แก้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรชากระท่อมน้ำผึ้งมะนาวนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีน้ำชากระท่อม น้ำเชื่อม ไซรัปน้ำผึ้งมะนาวค่ะ แล้วก็เติมน้ำเชื่อมลงไปก่อนได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยไซรัปน้ำผึ้งมะนาวค่ะ คนส่วนผสมนะคะให้ละลายเข้ากันได้เลยค่ะ เราก็เพิ่มชิ้นมะนาวลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เทใส่แก้วค่ะ ด้านบนนะคะ เราสามารถนำชิ้นมะนาวหั่นแว่นนะคะ มาตกแต่งเพื่อเพิ่มความสวยงามความน่ารับประทานได้อีกด้วยค่ะ ชากระท่อมสตรอเบอรี่ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีน้ำชากระท่อมค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็ไซรัปสตรอเบอรี่ค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปนะคะ ใส่น้ำไซรัปลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็คนส่วนผสมนะคะ ให้ละลายเข้ากันได้เลยค่ะ เทใส่แก้วได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ด้านบนเราก็สามารถนำสตรอเบอรี่สดนะคะ หั่นชิ้นมาตกแต่งเพื่อเพิ่มความน่ารับประทานค่ะ ชากระท่อมแอปเปิลเขียวนะคะ ก็จะมีน้ำชากระท่อมค่ะ น้ำเชื่อม ไซรัปแอปเปิลเขียวนะคะ เราก็เติมน้ำเชื่อมลงไปค่ะ ตามด้วยไซรัปแอปเปิลเขียวนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันได้เลยค่ะ ส่วนผสมละลายเข้ากันแล้วก็เทใส่แก้วได้เลยค่ะ ด้านบนนะคะ เราก็นำแอปเปิลเขียวหั่นชิ้นนะคะ มาตกแต่งเพื่อเพิ่มความน่ารับประทานค่ะ